สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า OneNightStand คืนเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 8 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆ ได้ทุกๆวันศุกร์เวลา 3 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 และรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน 2ID OneNightStand คืนเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 8 เรื่องราวย้อนไปในอดีต ในตอนที่ทอยเขามานั่งดื่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะนั้นพวกของควีนเกลแล้วก็พระแพงก็ได้มานั่งอยู่ที่นี่ด้วย ควีนนั้นคิดว่าทอยหันมามองเธอ เธอจึงเล่าประวัติของทอยเพราะว่าเธอนั้นรู้จักให้ทุกคนได้ฟังว่าทอยเป็นลูกนายตำรวจใหญ่ แต่เกลกลับบอกว่าไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลย ควีนจึงบอกว่าจะไม่น่าสนใจได้ยังไง ในเมื่อเขามีประวัติดีขนาดนี้ ยังไงอนาคตของเขาก็ต้องดีอย่างแน่นอน ควีนจึงถามไปว่าทำไมเกลถึงไม่ตอบแชทผู้ชายที่เธอนั้นติดต่อให้ แต่เกลก็บอกไปว่า เธอไม่ได้ชอบผู้ชายคนนั้น เธอรู้นะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนที่ควีนไม่เอา เพราะว่ามันเข้ามาขอเบอร์ควีน แต่ควีนกลับโยนมาให้เธอ เธอไม่ต้องการ และเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำขณะนั้นเอง พี่โมเดลลิ่งก็ได้ส่งข้อความมาหาเกลว่าโฆษณาที่เกลนั้นเพิ่งไป cast ผู้กำกับได้เลือกคนอื่นไปแล้ว เกลนั้นเดินมาไม่ได้ดู และมาชนกับทอยเข้า ทอยจึงทักเกลว่าเกลเป็นดาราหรือเปล่าหน้าคุ้นๆ เกลจึงบอกว่าใช่มั้ง ซึ่งเกลก็บอกว่าถ้าเกิดว่าชอบควีนก็เข้าหาควีนเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาคุยกับเธอ แต่ว่าทอยก็บอกว่าเขาไม่ได้ชอบควีนนะ เขาชอบเธอ และเขาก็ขอไลน์ของเธอเอาไว้ หลังจากนั้นเกลก็กลับมาที่โต๊ะ แล้วก็บอกกับเพื่อนๆว่าทอยเขาเข้ามาคุยกับเธอ และบอกว่าชอบเธอไม่ได้ชอบควีน ซึ่งก็ทำให้ควีนนั้นเปลี่ยนสีหน้าไปเลย เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน หลังจากที่เกลได้รู้ความลับทั้งหมดของทอย เธอก็เศร้าใจเป็นอย่างมาก ชีวัตเข้ามานั่งข้างๆเธอ เกลได้บอกกับชีวัตไปว่า ถ้าเกิดว่าชีวัตไม่ได้มารู้จักกับควีน ชีวิตของชีวัตคงไม่ต้องมาเป็นแบบนี้หรอก และเธอก็บอกกับชีวัตต่อไปว่าเธอไม่สามารถจะกลับบ้านของเธอได้เพราะกลัวจะเจอกับทอย ชีวัตจึงบอกว่านอนที่นี่ก็ได้นะ แต่เกลก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอยังไม่ค่อยสบายใจ และเธอก็จะไปนอนกับพระแพง ซึ่งหลังจากที่พระแพงกับเอเทนนั้นสบายเฮกันเสร็จแล้วเรียบร้อย เอเทนจึงได้แต่งตัวเพราะพระแพงบอกว่าเกลจะมาที่นี่ เอเทนจึงถามพระแพงไปว่า และพระแพงจะทำอย่างไรต่อ พระแพงจึงบอกว่าเธอก็ไม่รู้ เพราะหลักฐานเธอก็ไม่มี เอเทนจึงบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะไปคุยกับพีนัทให้พีนัทไปยืนยันกับตำรวจ ก่อนที่เขาจะออกไป เขาจึงเข้าไปหอมแก้มพระแพง ซึ่งขณะนั้นเอง ชีวะก็มาส่งเกลที่นี่ และพระแพงกับเอเทนก็ลงมาพอดี เอเทนเขามองไปที่ชีวะและทำหน้าตาแปลกๆ ซึ่งชีวะก็มองมาที่เอเทนเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนเหมือนมีอะไรในใจ หลังจากนั้นเกลก็มาคุยกับพระแพง ซึ่งพระแพงก็ถามไปว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครที่มาส่งเธอ แต่เกลก็บอกว่าขึ้นไปคุยกันด้านบนดีกว่า เมื่อมาถึงที่ห้องพระแพงจึงได้เอาชุดมาให้กับเกลได้เปลี่ยน แต่ว่าชุดนั้นกลับเป็นชุดของควีนที่เคยมานอนที่นี่แล้วทิ้งเอาไว้ ซึ่งเกลก็บอกไปว่าไม่เป็นไรพระแพงจึงบอกว่าเรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า มาคุยเรื่องชีวะที่มาส่งเกลมันเป็นยังไงมายังไง เกลจึงบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอยอมเล่าเรื่องของชีวะพระแพงต้องเล่าเรื่องของเอเทนให้เธอได้ฟังด้วย แต่พระแพงนั้นก็บ่ายเบี่ยงและบอกว่าไม่มีอะไร เกลเธอจึงไม่ยอมเล่าเช่นเดียวกันเพราะว่าเธอเขินเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา ทั้งสองคนได้แต่งตัวมาที่มหาวิทยาลัย ขณะนั้นเองเกลเธอจึงพยายามไล่ลบรูปใน IG ที่เธอถ่ายคู่กับทอย พระแพงจึงเตือนเกลไปว่า ถ้าเกิดว่าเกลไม่สบายใจก็กลับไปนอนที่ห้องของเธอก่อนก็ได้ ไม่ต้องมาเรียนกับเธอหรอก ที่พระแพงมาในวันนี้พอเธอนั้นขาดบ่อยแล้ว เกลจึงบอกไปว่าไม่เป็นไร ถ้าเธอหนี เธอก็ต้องหนีไปตลอด พูดยังไม่ทันขาดคำ ทอยก็ได้เข้ามาตรงนี้พอดี พระแพงพยายามไล่ทอยออกไป แต่ทอยก็บอกว่าเขาไม่ได้มาหาพระแพง แต่จะมาคุยกับเกล เกลจึงได้ห้ามทั้งสองคนที่กำลังจะทะเลาะกัน และขอตัวเพื่อไปคุยกับทอย ขณะนั้นโค้ชกวางก็ได้ส่งข้อความมาหาพระแพง ถามว่าเอเทนอยู่กับเธอหรือเปล่า พระแพงจึงบอกว่าไม่ได้อยู่ โค้ชจึงบอกกลับมาว่าฝากบอกเอเทนด้วย ว่าถ้าโดดซ้อมอีก เธอจะไม่ให้เอเทนนั้นลงแข่ง ขณะนั้นทอยก็แยกตัวมาคุยกับเกล เรื่องที่ว่าเกลทำไมถึงลบรูปของเขาใน IG ออก เกลจึงบอกว่ามันก็คงมีไม่กี่สาเหตุหรอกที่ผู้หญิงจะทำแบบนั้น ทอยจึงบอกว่าแล้วถ้านักข่าวถามล่ะเธอก็จะบอกความจริงยังไง เกลตอบกลับ ซึ่งทอยก็ถามต่อไปว่า นี่เกลจะเลิกกับเขาเหรอ เกลจึงบอกว่าเราจะให้เธอทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อทอยทำแบบนี้กับเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทอยนั้นทำร้ายเธอ หรือเรื่องที่ทอยนั้นอำพรางควีน และยังเรื่องยาเสพติดอีก ขณะที่ทอยพยายามจะคุยกับเกลให้รู้เรื่อง แต่ป้าแพงก็เข้ามาขวาง แล้วก็พาเกลนั้นขึ้นไปที่ห้องเรียน เมื่อทั้งสองคนนั้นเข้ามาในห้อง ก็ได้ยินพวกของมะขาม นินทาป้าแพง ว่ามีคนปล่อยข่าวในงานปาร์ตี้ของอาเจเมื่อคืน มีคนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าในคืนที่ควีนนั้นเสียชีวิต พระแพงน่ะมั่วอยู่กับกลุ่มของพวกอาเจ พระแพงที่ได้ยินจึงเข้ามาถามว่า ในตอนแรกหาว่าเธอนั้นเป็นฆาตกรยังไงล่ะ ทีนี้ยังจะมาเรื่องใหม่อีก มะขามจึงบอกไปว่าเธอก็แค่พูดตามที่เธอนั้นได้ยินมาเท่านั้นแหละ ซึ่งเกลก็ห้ามพระแพงและบอกว่าไม่ต้องไปพูดหรอก พูดไปคนแบบนี้ก็คงไม่เข้าใจ ขณะนั้นเองเอเทนก็ได้โทรมาหาพระแพงและบอกว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้วณตอนนี้พีนัทได้ย้ายโรงพยาบาลไป เขาถามพวกหมอพยาบาลแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าพีนัทนั้นย้ายไปที่ไหน ทำให้พระแพงนั้นช็อกมากเพราะว่าพยานคนเดียวกลับหายตัวไปแบบนี้เธอจึงเล่าให้เกลได้ฟังทั้งสองคนจึงคุยกันว่าหรือว่าเรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอาเจหรือเปล่าหรือมีคนที่ไม่ต้องการให้พีนัทอยู่เพื่อเป็นพยานให้กับเธอพาแพงนั้นเครียดมากเธอจึงพาเกลนั้นออกมาจากห้องเรียนซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะทำอย่างไรขณะนั้นเองอาเจก็เข้ามาพอดีพาแพงเธอจึงพูดจาเสียงดังใส่อาเจว่าเธอจะจัดการอาเจและเอาพวกของอาเจเข้าคุกให้หมดเลยอาเจจึงบอกว่าเรื่องคืนนั้นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเพราะควีนทั้งนั้นแหละพาแพงจึงบอกว่าเหรอและเรื่องที่อาเจนั้นวางยาเธอล่ะอาเจจึงบอกว่าก็เป็นคำสั่งของควีนยังไงล่ะควีนต้องการให้เป็นแบบนั้นทางที่ดีเขานั้นสามารถยืนยันกับตำรวจได้เลยนะว่าป้าแพงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันได้แต่ป้าแพงนั้นก็ไม่ยอมเพราะเธอไม่ต้องการจะโกหกเพื่อช่วยพวกของอาเจ ยังไงเธอก็จะเอาผิดทุกคนให้ได้ขณะนั้นเอเทนก็ได้เข้ามาในห้องเรียนแต่กลับไม่เจอป้าแพงแล้วก็เกลเขาจึงทักไปถามป้าแพงว่าอยู่ไหนป้าแพงจึงบอกว่ากลับหอแล้วเอเทนจึงถามไปว่าให้เขาไปหาไหมแต่ป้าแพงบอกว่าไม่เป็นไรเอเทนต้องไปซ้อมว่ายน้ำหลังจากนั้นเกลกับป้าแพงที่กลับมาที่ห้องทั้งสองคนก็มายืนคุยกันซึ่งตอนนี้ป้าแพงเธอไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วเธอมืดแปดด้านเธอไม่รู้จะเอาอย่างไงต่อเธอนั้นร้องห่มร้องไห้ออกมาแต่ก็ได้เกลที่คอยกอดปลอบใจ หลังจากที่เอเทนนั้นเรียนเสร็จเขาก็ไปที่ชมรมว่ายน้ำและเขาก็ได้เจอกับกายที่กำลังแต่งตัวอยู่จึงเข้าไปถามว่าพีนัทอยู่ที่ไหนกายจึงบอกว่าพีนัทย้ายโรงพยาบาลไปพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันทางที่ดีเอเทนไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ดีกว่าซึ่งเอเทนก็บอกไปว่าเขานั้นรู้หมดแล้วนะเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องของพระแพงหรือแม้กระทั่งเรื่องของควีนขณะนั้นเองอาเจก็ได้ยินพอดีเขาจึงถามว่าถ้ารู้แล้วทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจซะล่ะและเรื่องไหนบ้างที่เอเทนนั้นรู้มาเรื่องที่ว่าพาแพงมามั่วอยู่กับพวกเขาในคืนนั้นใช่ไหมซึ่งก็ทำให้เอเทนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากที่มาพูดถึงพระแพงแบบนี้เขาจึงเข้าไปจัดการกับอาเจขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่โค้ชกวางก็ได้เข้ามาห้ามแล้วก็แยกทั้งสองคนออกไปซึ่งเอเทนก็พยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้กับโค้ชได้ฟังว่าอาเจน่ะทำเลวอะไรมาไว้บ้างแต่โค้ชก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่ก็ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่าทางที่ดีเอเทนควรจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องซ้อมว่ายน้ำที่การแข่งขันกำลังจะมาถึงแต่เอเทนก็บอกว่าแต่คนที่เขาต้องรับเคราะห์ในเรื่องนี้ยังไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นควีนที่เสียชีวิตไปหรือแม้กระทั่งป้าแพงที่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยโค้ชจึงบอกว่าเธอเข้าใจ แต่จู่ๆจะให้เธอไปไล่ RJ ออกก็ไม่ได้ เพราะว่าครอบครัวของ RJ ให้เงินสนับสนุนมหาวิทยาลัย ถ้าเกิดว่า RJ นั้นผิดจริง และมีหลักฐานทางตำรวจมายืนยัน เธอสามารถจัดการกับ RJ ได้เลย เธอไม่รู้ว่าทำไมเอเทนถึงได้วุ่นวายเรื่องนี้นะ เพราะเอเทนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ซึ่งเอเทนที่เขาทำไปเพราะเขานั้นเป็นห่วงพระแพง โค้ชจึงต่อว่าเอเทนไปว่าถ้าเกิดว่าเอเทนนั้นเป็นแบบนั้น เอเทนนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับ RJ ที่ใช้หัวล่างคิดมากกว่าหัวบน ซึ่งเอเทนก็คิดว่าโค้ชพูดกับเขาแรงขนาดนี้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อลงแข่งอะไรกับโค้ชอีกแล้ว แล้วเขาก็เดินหนีไป โค้ชจึงถามว่าเอเทนจะไปไหน เธอได้เดินตามเอเทนมาที่ห้องล็อกเกอร์ เอเทนจึงบอกว่าถ้าเกิดว่าโค้ชมีทัศนคติแบบนั้นจริงๆ เขาก็ไม่สามารถจะอยู่ที่นี่ได้อีกแล้ว เรื่องราวตัดมาที่คอนโดของชีวะขณะนั้นเองเกลก็มาหาชีวะแล้วก็มานั่งดูข่าวที่ตอนนี้ตำรวจบุกไปที่บ้านพักของเปเปอร์ แต่เปเปอร์นั้นหนีไปได้ ตำรวจได้เจอหลักฐานยาเสพติดมากมาย แต่ไม่เจอเปเปอร์ ชีวะจึงคิดว่าพวกมันคงจะมีสายของตำรวจ จึงทำให้หนีรอดไปได้แบบนี้ขณะนั้นเองแคตติ้งก็ได้ทักมาหาเกลแล้วบอกว่าคิวที่นัดมา fitting ซีรีส์ทางทีมงานนั้นได้ขอเลื่อนไปก่อน เกลจึงโทรไปหาพี่โมเดลลิ่งและถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่โมเดลลิ่งจึงบอกไปว่าทางผู้ใหญ่เขาได้แจ้งมาว่าให้ถอนตัวของเกลออกไปก่อน ทางที่ดีให้เกลไปคุยกับทางผู้ใหญ่เองดีกว่า ว่ามันเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าเธอก็ไม่รู้ หลังจากนั้นเอเทนเขาออกมาจากมหาวิทยาลัย แล้วก็มาหาพระแพงที่ห้อง ซึ่งพระแพงก็ถามว่าทำไมเอเทนไม่อยู่ซ้อมว่ายน้ำ เอเทนจึงบอกว่าเขาจะลาออกจากชมรมแล้ว เพราะว่าเขาอยากจะมาช่วยพระแพง เรื่องของพระแพงนั้นสำคัญกว่า พระแพงจึงถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ เอเทนกลับไปโฟกัสเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองดีกว่านะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องมายุ่งอีกต่อไปแล้ว เอเทนจึงบอกว่าทำไมล่ะ เขานั้นไม่สามารถจะไปทำแบบนั้นได้หรอก เพราะว่าเขานั้นเป็นห่วงพระแพง พระแพงจึงบอกว่าจะมาห่วงเธอทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ซึ่งเอเทนก็ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ แล้วเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้น พระแพงจึงบอกว่าเธอเพียงแค่ต้องการจะเอาชนะควีนเท่านั้นแหละ ก็แค่ one night stand เธอไม่ได้คิดอะไรเลย ตอนแรกเอเทนนั้นก็ไม่เชื่อ แต่พอพระแพงนั้นพูดซ้ำย้ำๆ แล้วก็ไล่เอเทนได้ออกไป เขาจึงเริ่มคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่นั่นเป็นเพียงแค่การแสดงของพระแพงเท่านั้น เพราะว่าเธอกำลังถูก IG ของควีนที่มีใครบางคนกำลังสวมรอยเล่นอยู่ บังคับให้เธอทำเช่นนั้น พระแพงจึงบอกไปว่าฉันทำตามที่เธอบอกแล้วนะ ฉันบอกให้เอเทนเลิกยุ่งกับฉันแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็รอดูไปละกัน ฉันพูดแค่นี้แหละ และ IG ของควีนก็ตอบกลับมาว่าดีแล้ว เอเทนเลิกยุ่งกับแกเมื่อไหร่ ฉันจะส่งคลิปเหตุการณ์ในคืนนั้นให้กับตำรวจ ทีนี้แหละ แกเอาผิดไอ้พวก RJ ได้แน่ๆ พาแพงจึงตอบกลับไปว่า นี่แกเป็นใครกันแน่ ทำไมแกถึงใช้ account ของควีนได้ และทำไมแกถึงมีคลิปเหตุการณ์ และที่ผ่านมาแกโพสต์รูปใส่ร้ายฉันทำไม แต่ว่า IG ของควีนก็ตอบกลับมาว่าฉันเป็นใครเหรอ ฉันก็ควีนยังไงล่ะ แล้วก็หัวเราะ เอาเป็นว่าเรื่องบ้าๆนี้มันจะจบแบบที่แกพอใจหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับฉันนี่แหละ ทำตัวดีๆแล้วกัน แล้วฉันจะช่วยให้แกนั้นรอดเอง และอย่าบอกใครล่ะ โดยเฉพาะตำรวจ ไม่งั้นฉันจะลบหลักฐานทั้งหมด แล้วแกจะไม่เหลืออะไรไปเอาผิดพวกมันอีกเลย หลังจากนั้น IG ของควีนก็ได้ลบข้อความทั้งหมดทิ้ง ซึ่งก็ทำให้ป้าแพงไม่มีหลักฐานอะไรทิ้งเอาไว้เลย ส่วนเกลเธอก็กลับไปหาทอย เพื่อถามทอยว่าทอยเป็นคนทำให้เธอหลุดจากซีรีส์ใช่ไหม ซึ่งทอยก็บอกว่าใช่ เขาบอกกับเกลแล้วไง ว่าเราควรจะจับมือกันไว้ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ถ้าเกลจะเลิกกับเขา เราก็ต้องพังไปทั้งสองคนนั่นแหละ หลังจากนั้นทอยก็ได้นัดเจอกับชีวาสเพื่อเคลียร์กัน ซึ่งทอยก็บอกไปว่าเขานั้นรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของชีวาสเกี่ยวกับบริษัทที่ชีวาสนั้นได้ผู้ลงทุนมา เขานั้นเป็นมาเฟีย ทางที่ดีชีวาสไม่ต้องมายุ่งกับเขาดีกว่า ว่าเขาจะทำอะไร แต่ชีวาสนั้นก็ไม่ยอม ทอยจึงได้ให้ลูกน้องของเขาพาตัวของมินนี่ลงมา ซึ่งมินนี่ก็มีร่องรอยการถูกทำร้าย ทอยได้บอกว่าคิดว่าเขาไม่รู้เหรอว่าชีวาจ้างให้มินนี่มาสืบเขา ถ้าเกิดว่าชีวาไม่อยากเดือดร้อน ก็ให้เลิกยุ่งกับเขาซะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชีวะกำลังจะทำให้หยุดมัน แต่ชีวะก็ไม่ยอม ทอยจึงขู่ว่าจะทำร้ายมินนี่ ซึ่งชีวะก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าลูกน้องของทอยได้ยิงขู่ เขาจึงบอกว่าเขาจะไม่ยุ่งกับทอยอีกก็ได้ แต่ให้ปล่อยมินนี่มา ทอยจึงยอมปล่อย ซึ่งทอยก็บอกกับชีวะไปอีกว่า อย่ามายุ่งกับแฟนของเขาอีก เพราะว่าตอนนี้เขากับเกลได้เคลียร์กันแล้ว เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต หลังจากที่เกลกับทอยเริ่มคุยกันในตอนแรก ทอยก็ได้ขอเธอเป็นแฟน และเธอก็ได้บอกกับควีนในตอนที่มาเรียนด้วยกัน ว่าเธอกับทอยเป็นแฟนกันแล้ว เกลได้ถามควีนไปว่าควีนนั้นโกรธเธอหรือเปล่า แต่ควีนก็บอกว่าไม่โกรธหรอก เกลน่ะได้คบกับทอยก็ดีแล้วเหมาะสมกันดี แต่ดูเหมือนว่าควีนจะพูดมันออกมาแบบไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน เกลกำลังยืนนึกถึงเรื่องนั้น และชีวาก็ได้โทรมาหาเธอ แต่เธอกลับไม่รับสาย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่า ตอนนี้เกลได้กลับไปคืนดีกับทอยแล้วจริงๆ ซึ่งก็ทำให้ชีวานั้นโกรธมาก เขาผิดหวังในตัวเธอ และเรื่องราว One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 8 ก็ได้จบลง ซึ่งใน EP นี้นะครับผม มันพยายามเดินเรื่องไปในปัจจุบัน แล้วก็ย้อนไปในอดีตควบคู่กันไปด้วย โดยที่เราไม่รู้ว่าณตอนนี้ เรื่องราวมันจะไปจบยังไงได้นะครับ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจาก EP ที่แล้วเนี่ย คิดว่าเรื่องราวมันคลี่คลายแล้ว แต่ใน EP นี้มันกลับถูกเปลี่ยนแปลงไปอีก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของทุกคู่ ซึ่งเหมือนบางคู่จะจบลงด้วยดี แต่กลับมีอะไรที่มันหักมุมไปกว่านั้นอีกแน่นอนเลยนะครับ ยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้ได้ผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยและ